บางครั้งความสุขเล็กๆของคนเราก็มาในรูปแบบของคลื่นครับ แหม ไม่มีสักขีดเลยฮะ ทะเลเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมตัวของสิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่งนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเหงา คนเศร้า คนเสียใจ หรือแม้กระทั่งคนมีความรัก เปรียบเหมือนกับว่าทะเลเนี่ยเป็นระบบนิเวศของอารมณ์นะ และไม่ว่าคุณจะอยู่ในอารมณ์ไหนเนี่ย เกาะล้านเนี่ยคอยโอบกอดและต้อนรับคุณเสมอ ทำไปเที่ยวไปวันนี้เกาะล้านจังหวัดชลบุรีเลยครับผม
ผมเริ่มต้นเส้นทางจากหมอชิดในเวลาหกโมงเช้าครับ เดินทางโดยรถตู้กรุงเทพชลบุรีในรอบแรกของวันเลย มีท้องฟ้าที่มืดครึ้มและสายฝนที่โปรยปลายคอยต้อนรับตลอดทางเลยฮะ จนกระทั่งมาถึงท่าเรือแหลมบาลีไฮ
ด้วยความที่เป็นนิกกี้หรือเป็นผมเนี่ยเรื่องซวยๆเนี่ยมักเกิดขึ้นได้เสมอครับผม วันที่ผมจองที่พักไว้เนี่ยแม่งเป็นวันที่พายุฤดูร้อนเข้าเว้ย เป็นวันที่บรรยากาศไม่แน่นอนเอาซะเลยนะฮะ ความซวยของวันนี้ก็คือผม ดันมาในวันที่พายุฤดูร้อนเข้านะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่แหลมบาลีไฮนะฮะ เรากำลังจะเดินทางไปกันที่เกาะล้านนะครับผม
การเดินทางข้ามไปยังเกาะล้านเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับ คุณสามารถนั่งเรือโดยสารข้ามไปเพียงแค่ สามสิบ บาท หรือถ้าคุณเป็นสายซิ่งเนี่ย คุณจะนั่งสปีดโบ๊ทข้ามไปชิวๆเลยก็ได้ครับ
ผมมาที่เกาะล้านเนี่ยโดยที่ไม่มีแผนหรือไม่ได้ทำการบ้านอะไรมาเลย ผมตั้งเป้าหมายแค่ว่าผมจะไปพักผ่อนที่เกาะล้านไปดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกแค่นั้นจบ
ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะล้านแล้วนะครับผมอยู่ตอนที่ผมอยู่ตรงนี้นะใกล้ๆกับท่าเรือ นะฮะหาอะไรกินก่อนนะฮะตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้กินอะไรเลย
ผมมาถึงเนี่ยประมาณสิบโมงกว่าๆนะผมไม่ได้โทรหาที่พักมารับด้วยซ้ำผมเดินตั้งแต่ท่าเรือเดินแต่เตะดูนั่นดูนี่ชมนกชมไม้มาจนถึงที่พักนะ
ที่พักของเราวันนี้คือสวิตบ็อกนะครับผมใช้เวลา จากท่าเรือไปที่ที่พักเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงนะเอ้ยประมาณหนึ่งกิโล เรา จะเดินไปนะครับ
เป็นเกาะที่ คึกคืนอยู่ตลอดเวลาผู้คนสัญจรทัศนาจรกัน ขวักไขว่เลยทีเดียวนะหลักๆของที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคาเฟ่ร้านอาหารริมทะเล แล้วก็นั่งชิลๆริมชายหาดเล่นน้ำกันแบบนี้แหละฮะ
ในขณะที่เรากำลังเดินตามหาที่พักของเราอยู่เนี่ย การแวะดื่มกาแฟชิลๆในคาเฟ่ชิคๆเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยครับและที่นี่มหารักษ์คอฟฟี่เลยครับ
พอดีเดินผ่านเมื่อกี้นะฮะเออร้านมันดูน่าสนใจดีนะฮะก็เลยลองแวะเข้ามาบอกได้เลยว่าบรรยากาศดีมากนะ แล้วก็สั่งเมนูมาแล้วนะฮะ อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวนะครับผมที่ร้านเนี่ยตอนเย็นๆนะมันจะมีระเบียงนะแล้วมันจะเป็นบาร์ที่เอาไว้ hang out กันตอนเย็นๆนะฮะคือตอนเย็นๆนะน่าจะบรรยากาศดีมาก ที่พักที่ผมจองไว้เนี่ยคือ Sweet Box ครับ บอกได้เลยนะว่าบรรยากาศดีมากแล้วก็ห้องอ่ะดีมาก ผมมาถึงรีสอร์ทที่ผมพักเนี่ยผมยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าผมจะไปไหน ในขณะที่ในมือเนี่ยมีกุญแจมอเตอร์ไซค์แล้วนะ เอาจริงๆเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะว่าเราจะไปไหนกัน เอาเป็นว่าเรางีบสักพักหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นเนี่ย เราไปดูพระอาทิตย์ตกกัน คือตอนนี้มันครึ้มฝนมากเลยนะ ไม่แน่ใจว่าเราจะมีโอกาสได้ดูพระอาทิตย์ตกหรือเปล่านะ ในที่สุดผมก็คิดแผนของวันนี้ได้ครับ คือการขับรถรอบเกาะ
ตอนนี้นะฮะเป็นเวลาบ่ายสามโมงนะครับ ตอนนี้เราเช่ารถแล้วนะฮะ เพื่อให้เป็นการคุ้มทุนนะฮะ เราจะขับรถเที่ยวกันชิวๆเลยในเกาะล้านแห่งนี้นะฮะ Let's go
ในขณะที่ผมกำลังมุ่งหน้าสู่หาดตายายเนี่ย ก็ได้พบกับอีกหนึ่งคาเฟ่ริมทะเลฮะ ที่นี่คืออิดิโกคาเฟ่เลยครับ
ที่นะฮะเป็นคาเฟ่เล็กๆที่แบบเออดูสะอาดตา signature ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นบันไดสวรรค์นะฮะที่สามารถขึ้นไปถ่ายแล้วก็เป็นวิวข้างหลังเนี่ยเป็นวิวทะเลถือว่าสวยมากนะแล้วก็ตัวร้านเนี่ยเป็นแบบมินิมอลสองชั้นสวยมากแล้วก็มี background ที่แบบเป็น surfboard ให้ถ่ายรูปกันด้วยนะฮะ
หาดตายายครับ หาดแรกของเรา
ที่นี่คือหาดตายายนะฮะ จะสังเกตได้ว่า signature ของที่นี่จะเป็นโขดหินนะหลายคนเนี่ยก็จะมาดูพระอาทิตย์ตกกันที่นี่เพราะว่าพระอาทิตย์ตกมันจะตกประมาณตรงนี้แล้วก็เป็นวิวแบบว่า นั่งอยู่บนโขดหินแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกนะฮะก็จะเป็น feel ที่แบบเออโรแมนติกไปอีกแบบหนึ่งนะฮะส่วนนักท่องเที่ยวตอนนี้เนี่ยเนื่องจากวันนี้มันเป็นวันธรรมดานะก็จะมีนักท่องเที่ยวประมาณนึงนะฮะ
ในขณะที่ผมกำลังนั่งลุ้นอยู่นาน ว่าเย็นวันนี้ฟ้าจะเปิดให้ผมไหม สุดท้าย ฟ้าย่อมไม่เป็นใจในวันที่มีมรสุมครับ
สิ่งที่ตั้งใจหลักๆที่จะมาดูนะคือพระอาทิตย์ตกกับพระอาทิตย์ขึ้นสรุปคือมันมืดครึ้มทั้งวันเลยนะฮะมันเลยทำให้เราอ่ะไม่สามารถดูพระอาทิตย์ตกได้ จริงๆปกติอ่ะมันต้องตกตรงนี้ ตอนนี้คือฟ้าปิดไม่เห็นเลยเลยฟาวไปอีกหนึ่งวันนะฮะตอนนี้ก็กลับไปหาอะไรกินก่อนแล้วก็คืนนี้เรามีนัดกันนะฮะก็คือซื้อทริปตกหมึกไปแล้วนะฮะเขานัดประมาณหกโมงเลยอีกประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วต้องรีบไปละก่อนที่เราจะตกเรือนะฮะครั้งแรกเหมือนกันกับการตกหมึกลองไปดูว่ามันจะ เละขนาดไหน คืนนี้เนี่ยผมได้ไปติดต่อทริปตกหมึกไว้แล้วนะฮะซึ่งมันจะตกคนละสี่ร้อยบาทก็ไปกันเป็นกลุ่มนะไปเป็นเรือเรือลำใหญ่ๆที่เรานั่งข้ามเกาะกันมานะตอนนี้อยู่ที่ร้านครัว ชลิตานะครับผมเรามากินข้าวเย็นกันนะตอนนี้เรามีเวลากินประมาณสิบนาทีซึ่งผมได้สั่งมาแค่เมนูเดียวคือปูนิ่มผัด พริกไทยดำนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวหกโมงเนี่ยเราต้องไปรวมตัวกันเพื่อเราจะไปตกหมึกนะฮะ ตกกันก่อน
และนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะในการตกหมึกเนี่ยมันเป็นความรู้สึกตื่นเต้นมากในการที่เราจะได้โชว์ ไอ คิว และ อี คิว ในการตกหมึก
เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะฮะเรากำลังจะออกไปตกหมึกกันข้างหลังผมก็คือ ผู้ร่วมชะตากรรมนะฮะนักตกหมึก ต้องรอดูว่า จะได้ไปตกกินหรือได้ไปตกเล่นนะฮะ และนี่คือสภาพการตกหมึกครั้งแรกนะฮะในการที่มี skill ศูนย์ แล้วดูจากทุกคนที่ ตกอยู่ข้างหลังผมคือแบบเออดู ดูฉลาดอะมาลองดูว่าครั้งแรกในชีวิตเนี่ยการตกหมึกเนี่ย จะได้ตก หรือได้แค่เล่นนะ
ครั้งแรกที่จับเบ็ดนะครับผมบอกได้เลยว่าจับยังไงผมยังไม่รู้เลยนะฮะทุกคนดูมีความรู้กันทุกคนยกเว้นแต่ผมที่ยืนโง่ๆอยู่คนเดียวนะ
มันมีวิธีไหมครับพี่มันมีแบบทริคไหม ทำไงให้มันตกได้ ลึกๆเลยใช่ไหมเอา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  เอามันลงยังไงดีกว่า
เอามันลงยังไงดีกว่า
ตื่นเต้นมากที่จะได้โชว์ ไอ คิว และ อี คิว
ไอ คิว และ อี คิว
อ๋อเฮ้ยผมก็ไม่กล้าเล่นเยอะกลัวมันพัง
กลัวมันพัง
แต่ด้วยความที่วันก่อนหน้าเนี่ยมีพายุเข้านะลุงพนักงานที่เขาพาไปเนี่ยเขาก็บอกว่าหมึกมันจะไม่ค่อยมี
แต่ว่าช่วงนี้มันบอกว่ามันมีพายุแล้วมันไม่ค่อยได้หมึกหมึกไม่ค่อยเข้าอืมแต่ตกตามสบายนะอย่าไปซีเรียส
อ้าว จากที่ตกสักพักก็รู้สึกเหมือนจะเริ่มแล้วนะครับ เริ่มหมดความอดทนแล้วนะฮะคาเบ็ดไว้ก่อนจะพาไปดูว่าข้างในเรือมันมีของกินด้วยนะฮะที่เขาเลี้ยงนะ
สีแดง
เป็นนี่เลยเหรอ
เออมันเป็นอย่างนี้เลยไม่เหมือนเราไปตลาดไปตลาดออกสีขาวใช่ไหม
ใช่นี่คือมีคนได้แล้วนะฮะตัวหนึ่งนะฮะคือลุง ที่เขาไอ้นี่อยู่แล้วอ่ะเขาตกได้อยู่แล้วนะส่วนนักท่องเที่ยวตอนนี้ยังไม่มีใครได้นะเดี๋ยวลุงเขาจะโชว์การลงอวนนะฮะให้ดูนะครับผม
หนึ่งในไฮไลท์ของทริปตกหมึกเนี่ยก็คือการโชว์การลงอวนแบบโบราณให้นักท่องเที่ยวได้ดูกันฮะ ยิ่งถ้าเป็นช่วงที่หมึกขึ้นเยอะๆเนี่ยเขาก็จะเอาหมึกที่ลงอวนได้นี่แหละฮะมาทำอาหารให้นักท่องเที่ยวได้กินกันบนเรือนะ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ ดีอีกแบบหนึ่งแต่บางครั้งเนี่ยนั่งตกๆไปเนี่ยมันเกิดความรู้สึกในใจว่า กูมาทำไมวะ สรุป mission วันนี้นะฮะเราตกหมึกกันไม่ได้สักตัวตอนนี้เวลาประมาณ สามทุ่มนิดๆนะฮะเรากำลังจะกลับ ไปขึ้นฝั่งกันที่เกาะล้านนะครับ มีบทความบทความหนึ่งเขาบอกว่าถ้าคุณอยากเห็นสายรุ้งเนี่ยคุณต้องต่อกรกับสายฝนซึ่งมันจริงเสมอครับนี่คือคำตอบฮะ หลังจากผ่านมรสุมมาได้เนี่ยทุกอย่างมันจะดีเราจะเห็นบรรยากาศที่ดีวิวที่ดีน้ำที่ใสเราจะเห็นฟ้าที่ดีหลังฝนเสมอครับและเช้านี้ก็เป็นเช้าที่ยอดเยี่ยมครับข้างหลังของผมเนี่ยคือหาดนวลนะเขาบอกว่าเป็นหาดที่สวยมากๆแล้วก็น้ำใสมากๆวันนี้คือบรรยากาศปลอดโปร่งเราได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นสมใจแล้วก็ น้ำทะเลที่ ใสโคตรๆนะฮะ พระอาทิตย์ขึ้นฮะ ทะเลใสๆ โอ้โหแค่นี้คือตอบโจทย์การพักผ่อนที่ยอดเยี่ยมมากเลยฮะโอ้โหคือบรรยากาศดีมากอะ คือคุณต้องมาสัมผัสเองเว้ย โคตรดีเลยอะ ต่อไปเนี่ยเราได้ขึ้นไปกันที่ จุดชมวิวนะฮะคือที่เนี่ยมันจะมีจุดชมวิวอยู่นะบอกได้เลยว่าเราจะเห็นวิวของเกาะล้านเนี่ยได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะฮะบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะ และที่นี่คือจุดชมวิวของเกาะล้านนะฮะคือข้างบนนี่นะผมไม่รู้มันเรียกอะไรนะผมเรียกว่าจุดชมวิวกังหันลมแล้วกันเพราะว่าตรงนู้นนะมันจะมีกังหันลมอยู่นะ คือข้างบนเนี่ยคุณสามารถมองเห็นวิวได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะตรงนู้นจะเป็นฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นนะตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยแล้วก็ฝั่งตะวันตกนะคุณจะเห็นเป็นวิวทะเลแบบสวยงามมากข้างล่างผมไม่แน่ใจนะว่ามันคือหาดแสมหรือเปล่านะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกันตรงนู้นนะครับผมข้างบนเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะลมพัดเย็นๆตลอดเวลาเลยนะฮะ แต่เตือนไว้ก่อนนะว่าถ้าใครจะขึ้นมาเนี่ยผมแนะนำให้ขึ้นมาตอนเช้านะคือรถมันจะไม่เยอะเพราะว่าทางขึ้นมาเนี่ยมันชันมากแล้วก็ทางแคบไปดูบรรยากาศรอบๆกัน นี่คือทิศใต้ของจุดชมวิวนะฮะเราจะเห็นวิวของหาดนวลนะที่เราเพิ่งไปมาเมื่อเช้าคือสวยมากเว้ย ข้างบนเนี่ยคุณจะเห็นวิวแบบสามร้อยหกสิบองศาของเกาะล้านเลยนะครับผมนี่คือพระอาทิตย์ขึ้น และเป็น background ของเมืองพัทยานะฮะ เป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมสุดๆแล้วเวลาที่เหลือก่อนที่เราจะ check out กลับกันเนี่ยแล้วก็ทัวร์ให้ทั่วเกาะนะฮะเพราะเมื่อวานเราติดค้างกันไว้หลายหาดเลยนะฮะเราจะทัวร์ไปทุกหาดเลยนะฮะ ที่นี่คือหาดแสมนะฮะคือเมื่อกี้เราอยู่กันข้างบนนะ ที่จุดชมวิว เราจะเห็นวิวของหาดแสมแบบ กว้างๆเลยแบบสวยมากเว้ยคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเล่นน้ำที่เกาะล้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาที่หาดแสมกันนะฮะเพราะว่า ของกินแล้วก็ชุดที่นั่งอาบดงอาบแดดโต๊ะองเก้าอี้อะไรเงี้ยเยอะมากแล้วก็บางที่เนี่ยเป็น prop ถ่ายรูปแล้วก็มันจะมีร้านร้านหนึ่งเนี่ยที่เป็นธีมสีชมพูอ่ะก็อยู่ที่นี่เหมือนกันฮะคือเช้าๆแบบนี้แล้วคุณมาเดินริมชายหาดแบบให้น้ำทะเลซัดแบบนี้นี่คือแบบโอ้โหยอดเยี่ยมฮะ ข้างหลังเนี่ยคุณจะเห็นวิวที่แบบเป็นทะเลแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะไกลสุดลูกหูลูกตาเลย
ถ้าผมเดาไม่ผิดเนี่ยที่ที่เรากำลังจะไปเนี่ยคือหาดถ้ำกับหาดกรวดครับ ปกติเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครมาเท่าไหร่ฮะแล้วก็น้อยคนนักที่จะรู้เพราะที่นี่เนี่ยมาได้เฉพาะตอนที่น้ำลดเท่านั้นครับ
ที่หาดแสมนี้นะฮะมันจะมีอีกที่หนึ่งที่แบบว่า ถ้าคุณมาคุณต้องลองมาดูสักครั้งหนึ่งมันจะเป็นถ้ำนะคือถ้าคุณมาหาดแสมเนี่ยคุณดิ่งมาทางซ้ายเรื่อยๆเลยนะฮะคุณจะเจอกับสะพานไม้นะพอคุณเดินทางไปสุดสะพานไม้คุณจะเจอถ้ำ แต่เขาบอกว่าถ้าคุณจะไปถ่ายที่ถ้ำอ่ะต้องไปถ่ายตอนที่น้ำลดแล้วเท่านั้นมันถึงจะเข้าถ้ำได้ ลองไปดูกัน เรามาถึงกันแล้วนะฮะแต่ว่าทางมันจะสุดอยู่แค่ตรงนี้และนี่คือถ้ำคือตอนนี้น้ำมันขึ้นนะฮะมันน้ำมันอยู่ที่ปากถ้ำเลยอะ แล้วก็ไม่มีทางเดินไปแล้วด้วย ทางมันขาดไปแล้ว ก็ มันไม่น่าจะเข้าได้แล้วล่ะหรือลองดีวะ มาถึงแล้วนะ ลองไปดูกัน ทางเขาไม่ให้มาก็ยังจะดื้อดึงมา เหมือนน้ำมันจะลึกอยู่นะ เฮ้ยลงไม่ได้ว่ะ น้ำลึกไม่อยากเกงเปียกไง เฮ้ยน่าจะเข้าได้อยู่ อุ้ยเรียบร้อยกางเกงกูโอเค นี่คือข้างในนะฮะหลายคนก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้นะ มันจะเป็นแบบ ถ้ำ เป็นโพรงหินมากกว่า โอ้โหเกงเปียกจนได้ นี่ เป็นถ้ำข้างหลังก็จะเป็นวิวแบบวิวทะเลนะฮะยอดเยี่ยมเลย ก็ใครที่มานะ คืออย่ามาคนเดียวคือมันเปลี่ยวมากเว้ยแล้วก็ถ้ามาก็มาตอนน้ำมันลดนะก็ลองมาดูกันนะครับผมที่เกาะแสมนะเลี้ยวซ้ายมาตลอดทางเลยยาวๆ เอออีกอย่างหนึ่งนะที่ตรงหาดตรงแถวถ้ำเนี่ยมันจะมี พวกปะการังน้อยนี่ เห็นไหม จะเป็นพวกปะการังแบบชิ้นเล็กๆเนี่ย เต็มไปหมดเลยคือมันไม่ใช่หาดทรายนะมันเป็นหาดปะการัง ดูดิ ทั้งนั้นเลยนั่นน่ะ
เส้นทางเดียวกันฮะไม่ใกล้ไม่ไกลจากหาดแสมนะครับผมที่นี่คือทิศตะวันตกของเกาะล้านหาดเทียนเลยครับผม
หาดเทียนเนี่ยจะอยู่ทางทิศตะวันตกของเกาะล้านพอดีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่พระอาทิตย์ตกอะหาดเทียนจะเป็นหาดที่เห็นพระอาทิตย์ตกได้แบบยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะฮะจุดเด่นหลักๆของหาดเทียนนะเท่าที่ผมดูเนี่ยน่าจะเป็นสะพาน ตรงที่เราเดินมาเมื่อกี้นี้แหละแล้วก็ หาดทรายแล้วก็น้ำที่เนี่ยจะใสมากเลยนะ ในถนนเส้นนี้เนี่ยก็จะสุดที่หาดเทียนนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปที่รีสอร์ทไปกินข้าวกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวไป หาดที่เหลือต่อต่อไปนะฮะ
หลังจากที่เราแวะรับทานข้าวเช้ากันเสร็จแล้วเนี่ยไม่รอช้าฮะมุ่งหน้าสู่หาดต่อไปเลยฮะที่นี่คือหาดตาแหวนครับผม
ที่นี่นะฮะเป็นเส้นทางไปหาดตาแหวนนะฮะคือระหว่างทางเนี่ยคือถึงกับจอดรถอะมีคนจอดรถเยอะมากเห็นไหมมันจะเห็นวิวของหาดตาแหวน ที่แบบโคตรสวยเลยนะฮะ หาดตาแหวนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกชุมชนชุมชนหนึ่งเลยก็ได้นะมีเซเว่นด้วยแล้วก็มีของขายเต็มไปหมดเลย แล้วก็มี เก้าอี้กลางให้นักท่องเที่ยวได้เล่นกันเยอะมากๆเลยแล้วที่นี่จุดเด่นน่าจะเป็นบานาน่าโบ๊ทนะ เพราะว่ามีกันเต็มชายหาดเลยเป็นหาดที่กว้างมากแล้วก็น่าจะเป็นหาดที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนเนี่ยมาเล่นน้ำกันที่นี่เพราะว่า น้ำใสหาดกว้างที่เล่นเยอะมากๆเลยนะฮะสายเอ่อเล่น Adventure หน่อยก็น่าจะเหมาะที่นี่นะฮะถัดจากหาดตาแหวนนะฮะจะเป็นหาดสังวาลนะฮะซึ่งอยู่ที่ ท่าเรือหาดตาแหวนนะฮะเราต้องเดินไปเส้นนั้น signature ของมันเนี่ยก็จะเป็นทางเดินที่เป็นสะพานไม้นะ สวยงามมากผมเห็นในรูปแล้วสวยงามมากเลย ไปดูกัน
หาดสังวาลเนี่ยอยู่ใกล้กับหาดตาแหวนเลยครับแถมบรรยากาศเนี่ยต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยฮะจุดเด่นของที่นี่เนี่ยก็จะเป็นสะพานไม้นะฮะที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนที่มาเที่ยวเกาะล้านกันเนี่ยต้องไม่พลาดที่จะมาลั่นชัตเตอร์กันแถวนี้
ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าหาดสังวาลเนี่ย signature ก็คือสะพานไม้นะส่วนใหญ่มาเนี่ยเขาก็จะมาถ่ายรูปกับสะพานไม้แล้วก็เป็น background ทะเลกันสวยๆนะฮะแล้วก็ที่หาดสังวาลนะฮะจะมีรีสอร์ทรีสอร์ทหนึ่งนี่เลยคือที่พักเนี่ยจะเป็นโดมนะซึ่งในเกาะล้านทั้งทั้งเกาะเนี่ยก็จะมีรีสอร์ทที่เป็นโดมเนี่ยคือที่นี่ที่เดียวนะฮะ ใครสนใจเนี่ยมาได้นะสวยงามมาก ต่อไปก็เหลืออีกหนึ่งหาดนะฮะเราจะตะลุยครบทั้งเกาะล้านแล้วนะฮะนั่นก็คือหาดทองหลางนั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกันงมไปเหมือนเดิมนะฮะ ไป
มาถึงหาดสุดท้ายกันแล้วนะครับผมที่นี่คือหาดทองหลางนั่นเองนะฮะ
และนี่คือหาดทองหลางนะฮะ บอกตรงว่าเมื่อกี้ผมไปผิดทางนะไปหลงไป เข้าทางลูกรังอะไรก็ไม่รู้จริงๆหาดทองหลางเนี่ยคืออยู่ติดกับหาดตะแหวงเลยนะถึงหาดตะแหวงใช่ไหมทางซ้ายมือจะเป็นหาดสังวาลแล้วก็ขวามือจะเป็นหาดทองหลางนะฮะก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะก็จะเป็นส่วนตัวหน่อยแล้วก็ทางฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นโขดหินนะให้เราไปถ่ายลงถ่ายรูปกัน นี่คือหาดสุดท้ายนะฮะเราก็เดินทางกันครบทุกหาดแล้วในเกาะล้านนะครับผมสองวันหนึ่งคืนหนึ่งคนทั่วเกาะล้าน Mission Complete ครับ
จริงๆเกาะล้านเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่คนในบริเวณจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมาเที่ยวกันบ่อยอยู่แล้วนะผมแทบไม่ต้องบอกด้วยซ้ำว่าวิธีการเดินทางมาเนี่ยมันมายังไงมันสามารถมาได้จากทั่วทุกสารทิศแทบจะทุกรูปแบบเลยด้วยซ้ำนะฮะการเดินทางมาย่อมมีการจากลาครับผมทำเป็นเที่ยวไปวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเช็คเอาท์ที่รีสอร์ทแล้วก็กลับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทำเป็นเที่ยวไปด้วยนะครับครับผมการเที่ยวคือการพักผ่อนเสมอฮะแล้ววันนี้ทำเป็นเที่ยวไปก็ต้องขอตัวลาไปกับคำว่าคลื่นทะเลไม่เคยหยุดนิ่งแต่ถ้านอนนิ่งๆอ่ะคืออัมพาต สวัสดีครับ